มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมอยู่กับก่อนบ่ายสารหาหันษาสงกรานต์อีกวันเดียวเท่านั้นนะคะจะถึงสงกรานต์กันแล้วคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ก่อนบ่ายศาสตร์หาหันษาสงกรานต์ ใช่ครับก็บอกได้เลยว่าการเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลยกลับไปแล้วก็อย่าลืมสวอปกันด้วยนะครับตรวจ ATK
ค่ะ ใช่
เพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้หลายคนก็เริ่มเดินทางแล้ว
ด้วย ใช่ครับ ครับ
ยิ่งทางภาคใต้เนี่ยคนก็ลงใต้กันเยอะถนนเพชรเกษมเนี่ยรถจะแน่นมากบางทีเกิดเหตุไม่คาดฝันก็อยากให้แต่ละคนเนี่ย เขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันบนท้องถนน
เฮ้ยวันนี้พูดมีสาระ
ครับก็ดีเดินทางมันต้องวางแผนล่วงหน้านะพี่เพื่อนผมจะกลับบ้านที่ชุมพรเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
มันออกเดินทางตั้งแต่เดือนกุมภา
โอ้
เฮ้ย
ทำไมออกเร็วจัง
มันเดินไป
ฮะ
ทำไมไม่ขับรถอ่ะ
มันไม่มีรถไง
บ้าบอ
โอ้โห
เอาอย่างที่บอกว่าช่วงวีคนี้เราจะมีแต่ความสนุกสนานมาฝากกันวันนี้เป็นเรื่องอะไร
เมื่อวานจัดลิเกให้แล้ว
จ้ะ
ตลอดเต็มวันเลยวันนี้ก็เป็นไทยๆเหมือนกันพี่ผู้แต่เป็นการเฉลิมฉลองแล้วก็รับขวัญแบบไทย
เหรอ โอ้ อยากดูแล้ว
อยากดูแล้วไปดูเลยครับ
จ้ะ
คิดว่ามีสัมภเวสีตามผมตลอดเวลาเลย
คุณพี่ ชอบหยอกฟ้าสางตลอดเลยอะค่ะ
ไม่เอานะพี่หยอกเล่น คนรักกันชอบกันก็มีหยอกเป็นของธรรมดาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะขวัญเอ้ยขวัญมานะเขาเสียใจนะฮะถ้าเมียผมเสียใจแล้ววิ่งออกไปกัดกับหมาทำยังไงฮะโอ้โหไม่ใช่วิ่งออกไปให้หมากัดตายทำยังไงขอโทษคุณไม่รู้
อุ๊ย
พูดอะไรไม่ นึกถึงความรู้สึกของเมียผมบ้างอุ้ยตายนี่ทำไมมาทำงานทำไมต้องอุ้มเด็กกลับหัวด้วยเลยครับ
อะไรคะ
ไหนอ้าวไม่ใช่เด็กเหรอน่าโดนอำแล้วคุณโดนผมแล้ว เขาเจ็บปวดเลยเราอำเขาคืน
คุณอำดิฉันคุณอะไรนะดิฉันกลับได้ไหมคะ
อำกลับเราเป็นกุลสตรีนั่งให้สุภาพเรียบร้อยหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ระวังตัวเธอชอบโป๊
ค่ะคุณพี่
โอ้โห
โอ้ย เบอร์เลยค่ะเบอร์เลยค่ะเบอร์ชุดแล้วเขาจะเบอร์ช่วงล่างหรือช่วงบนเลยเขาเนี่ย
น่าจะเบอร์ทั้งตัว
แล้วลมพัดกระพือกระโปรงพอดี
ลมก็แรงดี
นั่ง
ที่คุณนายไหนเปิดหน้าสิ
กลัวเขาจะเบลอร์ค่ะ
ไม่เบลอร์ไม่เบลอร์ไม่ว่าเขาหน้าจะเปิดหน้าคุณนายดีกว่า
กลัวเขาเซ็นเซอร์
เปิดสิ
มันโป๊นะ
เปิดเลย ขอดูเต็มๆขอดูเต็มๆไปว่าเขาหน้าด้านนี่ขอโทษนะหน้าคุณนายเนี่ยนะรถโฟร์วีลวิ่งเนี่ยยังคว่ำเลยครับ
ดูดีๆ
สนุกสนาน แล้วเราทำไมคุณเทพเป็นไรอะคุณเทพา
ปิ้งครับปิ้ง
คุณไม่ห้ามภรรยาคุณบ้างเหรอครับนี่ยังจะเอาไปดมอีกเหรอคุณพระ
เดี๋ยวเอาไปดมทำไมคุณ
อะไรนะคะ
เอาไปดมทำไม
ว่าผ้าขม้าใหม่หรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวของเก่ามาผูกเมียผมไม่ชอบ
อ๋อ
ดีๆนะจ๊ะ
แหมคุกเข่าถนัด
มีวิธีห้ามเขาได้ไหมครับ
ต้องปล่อยเขาเล่น
ปล่อยเขานะครับ
โอ้
ดมด้วย
เล็กๆน้อย
ๆดูแลดีๆ
ค่ะได้เลยค่ะ
เย้ เฮ้ย
จะฆ่าผู้หวังผัวเหรอ ยึดจูบ
นี่อย่าว่าแต่ผ้าขม้าเลยอย่าว่าแต่ผ้าขม้าเลยโซ่ยังขาดเลยเนี่ย
คุณทำอะไรก็ให้เบาๆกันหน่อย
ว่าถ้าสู้ขวัญแล้วทำพิธีสู้ขวัญแล้วบาตานี้ก็ให้มาฟังลำต่อเด้อ
เฮ้ย อะไรเรียกอะไร
เรียกขวัญเรียกขวัญมาเด้อขวัญเอ้ย เอา เอา เฮ้ อ้าวฮันนี่ อ้าวฮันนี่ฟังเสียงเงาเงาวันเสียงส่งลายอันลาสุดสันแน่นเด้อมันลายเดียวลายเดียวมาต่อไปไล่เตยมาต่อลายแต่มาเลยเลยลายลองลายแต่มาเลยเลยลายลองนาลายลายอ่อยลายปล่อยลองกันเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อ เด้อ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 เอา จ้า
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
ดีใจมีลูกค้าค่ะหล่อด้วย
ซื้อผ้าเบรกเบนดิกหน่อยครับผม
เอาได้เลยค่ะพี่ว่าพี่จะเอาล้อหน้าหรือว่าล้อหลังดีคะ
เอาทั้ง4ล้อเลยครับ ขอ3ชุดรถพี่เยอะ
อุ้ยทำไมพี่รวยจังเลยคะเนี่ย
<laughs> พอดีพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณีครับ
ขายทับทิมกรอบใช่ไหม
ตัดมุกซะอย่างนั้นแหละครับ
หนูหยอกเล่นค่ะ ถามนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรครับผม
ทำไมพี่ถึงชอบผ้าเบรกเบนดิกคะ
เพราะว่าผ้าเบรกเบนดิกเนี่ยมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกครับ
ฉลาดเลือกมากเลยนะคะคุณพี่ค่ะรับรองเลยว่าพี่จะต้องติดใจแน่นอนค่ะและตอนนี้นะคะผ้าเบรกเบนดิกของเรานะคะปรับสูตรใหม่ค่ะเสียงเงียบขึ้นเบรกดีขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
เชียบ
เลิศเลย
จัดมาเลยนะครับ
ได้ค่ะ
แน่นอนจริงๆเลย
มากเลยชอบ
เดี๋ยวแบงค์ นี่แกเป็นอะไรทำหน้าเซ็งๆทะลุแมสมาเลยนะฮะ
โอ้เครียดนิดหน่อยอะดิ
อะไร
นี่ขายของก็ไม่ค่อยดี ค่าใช้จ่ายผมก็เยอะทั้งค่าน้ำค่าไฟนี่มันจะตัดอยู่แล้วเนี่ย
ก็ให้เขาตัดไปสิจะได้ไม่ต้องเครียด
โอ้ยนี่แถวนี้ใครมีตัดไก่บ้างเนี่ย
เอามาทำไม
มาตัดปากแกเนี่ย
หยอกหยอกหยอกเล่นเอานะทุกปัญหามีทางแก้ไข ค่อยๆคิดเดี๋ยวก็หาทางออกได้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยเล่าเรื่องตลกเขาบอก4เรื่องให้ฟังรับรองแกหายเครียด
จริงปะเนี่ย
จริงสิ
ไหนๆว่า
ฟังเรื่องที่หนึ่งเมียผัวเมียอยู่คู่หนึ่งชอบทะเลาะกันเมียทำกับข้าวอยู่ผัวถามว่าทำอะไรกินจ๊ะเมียตอบไม่ต้องยุ่งเป็นคนทำ จบไปแล้วเรื่องที่หนึ่งฟังเรื่องที่สองผัวขับรถอยู่เมียนั่งข้างๆผัวผ่าไฟแดงเมียถามว่าผ่าไฟแดงทำไมผัวตอบไม่ต้องยุ่งเป็นคนขับ จบแล้วเรื่องที่สองฟังเรื่องที่สี่ เมียกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ผัวถามรดทำไมเพิ่งรดไปเองเมียตอบไม่ต้องยุ่งเป็นคนรด จบไปแล้วเรื่องที่สี่ นี่ฟังตั้งนานแล้วไม่ถามสักหน่อยเรื่องที่สามหายไปไหน
ไม่ต้องยุ่งเป็นคนฟัง
เฮ้ยพี่ เรื่องสามหายไปไหนอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องยุ่งเป็นคนขำ
แต่ใกล้เต็มทีแล้วนะพรุ่งนี้แล้วสงกรานต์ของจริง
ครับผมคือจะบอกได้เลยว่าปีหนึ่งได้กลับบ้านครั้งหนึ่งเนี่ยมันอิ่มอกอิ่มใจนะถือว่ามิตรภาพยังเหมือนเดิม
แปลว่ายังรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกัน
ยังรถติดเหมือนเดิม
มิตรภาพไหนเนี่ย
ถนนมิตรภาพอะ ติดทั้งเส้นเลยอะ
โอ้โหแล้วเรื่องรถติดมันจะแก้ปัญหาไงให้รถไม่ติด
ทำให้รถไม่ติดง่ายๆนิดเดียว ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกรถก็ไม่ติดแล้ว
วันนี้เรามีอะไรมาฝากนะ
เหมือนเดิมเลยบายศรีสู่ขวัญ
โอ้โห
ไปดูดีกว่าเดี๋ยวรถติด
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
แจ๊ะแจ๊ะเสียงอะไร
ถือว่าพิธีสู่ขวัญก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูนางรำโชว์ดีดไหไปแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวดิฉันบัวตูมจะดีดให้ดูต่อนะคะ
พี่ดีดทำไมล่ะครับ
ดีดเคาะให้ฝามันเปิดแล้วเดี๋ยวมาเสิร์ฟค่ะ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เดี๋ยว กางเกงในไม่ค่อยกระชับซะด้วยเลย
มันแปลกมันปลิ้น
ดูเหมือนแบบมันมีอะไรสะบัดสะบัด
น่าสงสารดูเด้งกระท่อนกระแท่น
มีขาหายแน่ต้องมีขาหายแน่เลย ต้องมีขาหายแน่ ต้องมีขาหายแน่
โอ้โห
อะไรอะไร
ขาหายอะ
ขาหาย หายไปได้ยังไงแม่เหมือนจะไม่ถนัด
คุณเล่นแบบนี้ไม่ได้นะคะพอคุณนั่งแล้วขาคุณแล้วหายไปขาหนึ่งที่หลังคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้เลยคุณดู
จะไม่หายได้ยังไง
จะไม่หายได้ยังไงใช่ไหมคะ
ลามอ่อนช้อยไม่มี
สุดยอดเลย โอ้โห
ดูจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ อะไร อะไรเป็นอะไรเธอ
ขาหายสองข้างเลย
อย่าเลยเธอไปซ่อนอยู่วิ
โอ้
ไม่ใช่จะบอกว่าอยู่วิ
เมื่อกี้ขาเหรอ
ขา
ตกใจขาบ้าอะไรไม่มีข้อพับ
โอ้ย
คุณอย่าเล่นอย่างนี้นะเมียผมตกใจนะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นที่มันร้องอิ๋วอิ๋ว เพราะโดนหนามงิ้วแทงเงือก
โอ้ย เดี๋ยวพอ
เนาะโอ้ย ร้องอย่างอื่นมากไม่ได้เหรอนะฮะมากันจะหมดสวนนะเนี่ยแถวชัยนาทเนี่ยนกเนี่ย
ตายแล้วเป็นลิเกร้องไม่มีเสียงแล้วแม่ยกจะชอบได้ยังไง
โอ้ยไม่ไหวแล้วคุณพ่อ
มะนาวปั่นสักแก้ว
กินแล้วไม่หายครับ
น้ำส้มปั่นสักแก้ว
กินแล้วไม่หายเลย
บ๊วยปั่นสักแก้ว
โอ้ยลองแล้วไม่หายจริงๆครับ
สำล้อปั่นสักคันไหม
ให้พี่กินเถอะครับ
ดูสิมันยอกย้อนเคยกินแล้วกลืนไม่ลง
ติดอะไรอะ
ติดโซ่ติดโซ่
เสียงไม่มีแล้วคุณพ่อเลยไม่ได้
จริงหรือเปล่า
จริงๆ
เสียดายจริงๆเลยเสียงไม่มีนี่ถ้าร้องดีๆเมียฉันจะให้สัก10,000นะเนี่ย
อยู่ไหนอะ
โอ้ยน่าเงินจริงเลย
โอ้โหขุดสูงกว่าโต๊ะสนุกนิดเดียวเองนะเนี่ย
เอาจริงๆสิครับงานเยอะเนอะ
งานเยอะจ้า
เล่นที่ไหนมาบ้างอะ
ก็มียุทธยา
อ๋อแถวบ้านเหรอเนอะ
จ้า
โอเค
ฮะ อ๋อจ้า
กล่าวไปเลยจ้ะ
ในนามของข้าพเจ้ามีนามว่าฟ้าคำรน มีเสด็จพ่อก็มาตายมีเสด็จแม่ก็มาตายมีหนำซ้ำมีแชร์อยู่หนึ่งมือ
เป็นไง
ตาย วันนี้จะไปเดินทางหาพระคุมั่นเพื่อไปอภิเษกสมรส
นี่
อะไร
เอิงเออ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 เอิงเออเออเออ ไปละ
อ้าว
ลิเกรีบลิเกรีบครับ ออกไปได้แล้ว กลัวอะไร
กลัวคนดูค่ะ
ฮะ
กลัวคนดูเขิน
ลิเกก็ต้องเล่นให้คนดูกลัวคนดูเขิน
เขินคนดู หนูเขินคนดู
ตกลงเมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม
พูดผิด
ออกไปเลยลำเสียงงานไม่เขาชอบอยู่ เออ โทษนะครับ
ไปผลักเขาทำไม
เล่นสลิเกผมหัวเจาะแล้วเนี่ย
เอาใส่เองลูก
เสียงมายังเสียงมายัง
มาแล้วค่ะ
เมื่อคืนฉันฝันประหลาดเนอะ ฝันวันนุ่งผ้าขาด เพราะมันขาดไปทั้งคืนคน
เดี๋ยว ตั้งใจดีๆอย่าให้ค่อม ดูละนาด
เฮ้ยเขาตีเสยขึ้นมา
ดีๆเข้าใจไหมโอ้ย โอ้ยฝันไอ้นักหนา กลางค่ำกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนฮะทำไม ดีดไง
เมื่อคืนหนู กินยานอนหลับค่ะเลยฝันลึก
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เย็นทุกตัวเลยชอบอ่ะ
แน่นอนค่ะคุณลูกค้าเพราะนี่คือพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่แบบ slide fan รุ่น S16 M1 ค่ะแล้วก็ยังมีรุ่น Table Fan T16 M1 ด้วยนะคะเพิ่งมาสดๆเย็นๆเลยค่ะ
เคยได้ยินแต่สดๆร้อน
ๆก็ลมมันเย็นอ่ะมันก็ต้องสดๆเย็นๆสิคะ
แต่ก็จริงนะเย็นมากเลยอ่ะหุ้ยว่าแต่มีดียังไงบ้างอ่ะ
นี่เลยค่ะคุณพี่ขาเปลี่ยนรูปทรงนะคะตั้งแต่ฐานไปจนถึงหน้าปัดใบพัดไปจนถึงที่จับแต่ที่ไม่เปลี่ยนคือประหยัดค่าไฟค่ะจะตั้งมุมไหนก็สวยหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องนอนห้องนั่งเล่นค่ะ
อุ้ยมันเลิศมากเลยและที่ชอบที่สุดเลยนะก็ตรงที่ประหยัดไฟนี่แหละ
แน่นอนค่ะเพราะว่าพัดลมฮาตาริตอบโจทย์ทุกความสวยบอกลาทุกความร้อนค่ะ
เลิศค่ะคุณน้องถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะพี่จะขอซื้อพัดลมฮาตาริรุ่น slide fan กับ table fan อย่างละตัวเลยเอาไปฝากผัวกับสามี เดียวกันเอาไปฝากสามีกับลูก
ได้เลยค่ะคุณพี่ตลกซะด้วยเดี๋ยวจัดให้ถึงบ้านเลยค่ะ
เฮ้ยตกใจหมด
แอน
อะไรคะ
ไปไหนจ๊ะ
ก็จะมาจับจ่ายใช้สอยนี่แหละ
จะมีอะไรเอ่ยเกี่ยวกับงูมาทายเธอ
ทายมาเลยฉันพร้อมเสมอ
งูอะไรเอ่ยไม่ชอบร้องเพลง
งูไม่ชอบร้องเพลงน่าจะเป็นงูอนาคอนดา
ผิด
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นงูเห่าเพราะมันเห่าอย่างเดียวมันไม่ชอบร้องเพลง
ผิด
อ้าวแล้วงูอะไรยะ
งูเขียวห่างไม่
เขามีแต่งูเขียวหางไหม แหมอย่ามา
ช่วยด้วย น้องแอนแอนจ๋า
ที่รักจ๋าเป็นไรอะ
พี่โดนงูกัด
อย่าบอกนะว่าเป็นงูเขียวหางไหม
ใช่หางไหมตลอดเลยเพราะช่วงนี้โควิดระบาดเลยไม่ได้ไปร้องเกะ เขามีแต่งูเขียวหางไหม
โอ้โหจะงูอะไรก็ช่างเธอไปหาอะไรมามัดก่อนกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
พิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจพี่ไม่ได้หรอก
เอาทำไม
เพราะหัวใจพี่นะมีแต่น้องแอนแอนเต็มไปหมดแล้ว
น่ารักตลอดเลยเธอเนี่ยไปเดี๋ยวแอนแอนไปดูดพิษให้ เฮ้ยทำไมเหลือนิ้วเดียวล่ะจ๊ะ
คุณผู้ชมคะยังคงเน้นย้ำนะในช่วงสงกรานต์เนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี
ใช่ครับไม่ปะไม่สาดไม่ดื่มไม่ออก
ใช่ยังไงผมก็ไม่ออกนะจ๊ะ
มีมุกอะไรมาฝากนะวันนี้
วันนี้เป็นมุกเฉลิม
เฉลิมฉลอง
เฉลิมฉลอง ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นประธานในงานนี้ครับ
เป็นประธานก็ 1,000 เฮ้ยผมคุ้นหน้าคุณนี่คุณเมตาฟ้าแลบแวบไหม
ไม่ใช่ครับ
ที่คุณมาไลฟ์สดใน Facebook แล้วมีคนตามดู 16-17 คน
ใช่ครับผม
และตอนนี้คุณหนีไปไลฟ์ TikTok
ใช่
ที่เมียออกมาด่าว่าใส่น้ำหอมทำไม ถูกต้องผมติดตามคุณ
คุณตามผมเหรอ
ถูกครับผมอยากจะฟังเพลงไอ้อะไร มหาเสน่ห์อะไร
อ๋อคาถามหานิยม
นั่นไง
นี่คุณจะฟังเสียงผมเหรอผมไม่ได้มาโชว์นะฮะวันนี้ผมมาดู
เคยเห็นนี่เพิ่งเจอตัวจริงนี่เคยเจอแต่ตัวปลอม
ตัวปลอมเจอที่ไหนโอมจะเป่า
แค่โอมนี่โอมคำเดียวนี่มันถูกใจผมมาก เดินทางมาไกลแต่ก็ให้ด้วยความชื่นชม
ไม่เคยเจอเลยโอ้โห จะโอ้ย
แค่โอมคำเดียวนี่มันสุดยอดเลย
อะไร
สุดยอดจริงๆ
อยู่ๆก็ตั้ง โอ้โห
โอ้ยเอาไปหมดเลยไม่ยังเป่านี่ก็ยังเอาไปหมดเลย
โอ้โห
เอาคืนดีกว่าไม่ไปไหนมีโอมคำเดียว
ไหนบอกว่าชอบไง
ไม่ชอบไม่ติดตามนะผมมาจากใต้มาจากไหนบอกเขาไป
มาจาก
นครศรีธรรมราช
นครสวรรค์
เฮ้ยนั่นมันเนื้อแล้ว
เชือกมังกรนะ
ถ้าภาคใต้เขาบอกคนมาลุยเม็ด รู้เรื่อง
มันคืออะไรฮะลุยเม็ด
มากมายก็คือลุยเม็ด
อ๋อมากันเยอะแยะมากมาย
มากันลุยเม็ด
อ๋ออย่างมากัน10 คน
10 เม็ด
8 คน
8 เม็ด
5 คน
5 เม็ด
3 คน
3 เม็ด
คนเดียว
2 เม็ด
เม็ดอะไร
ลูกตามี2 เม็ด คนตายนี่มันพูดเร็ว
ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องไรขนาดรถไฟสองขบวนสวนกันนี่ยังฟังรู้เรื่องเลย
เฮ้ยรถไฟสวนกันแล้วพูดกันรู้เรื่องเหรอ
เมื่อเดือนที่แล้วอีกขบวนจากหาดใหญ่มากรุงเทพขบวนจากกรุงเทพไปหาดใหญ่
ครับ
รถไฟสวนกันปุ๊บอีกขบวนหนึ่งถามไหน
อีกคน
ตอบว่าก๊อกรู้เรื่องแล้ว
เขาพูดว่าอะไรฮะ
ไปไหนไปบางกอก
อ๋อ เดี๋ยว ไอ้บ้า ซ้ำรอยเดิมอีก งั้นคุณไปตรงนู้นเลยฮะเดี๋ยวทะเลาะกัน เมียผมฮะ
ขอโทษครับ
ขอร้อง อย่า
คุณเทวาคุณดูเมียคุณด้วยนะ
ท่านประธานผมมีเวลาไม่มากครับ
ขอแป๊บอะไรเธอเป็นอะไรบ้าง ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ จะไม่เป็นคู่เป็นคนอยู่แล้ว ปาดผมหน่อย
หนังลุงขอแสดงก่อนท่านประธาน
เชิญเลยครับ
ตีได้เหรอ
ตีได้จังหวะอะไรบ้าง
พงพัดขับมอเตอร์ไซค์
ไหนลงตี
อะไร
ต้องตีมาก่อน ต้องตีมาก่อนแล้วจะถามว่าจังหวะอะไร5 4 3 2ลองโชว์
อีดิตตัวเองด้วย
โชว์ดิ ไอ้เดี๋ยวไอ้นี่จังหวะอะไร
จังหวะพงพัด ขับมอเตอร์ไซค์
จังหวะอะไร
ออฟบิท
โอ้ออฟบิท
ฉากแรกว่ากระหลิวตัวหัว
มาแล้วมาแล้ว
อะไรอะ ตัวอะไรอะ หลังลงหลังลง
ริวเต่าหัว
พี่ เร็วๆจะชาบู เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ความรัก มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าอุปสรรค ไม่มี
พี่บ่าวพี่บ่าว เห็นหนังลุงไหม เห็นหนังลุงไหม
มาเฮ้ย
โอ้มาหาหนังลุง
ก็ให้ความรักสั่งสอน มากินอาหาร น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม น้ำปลาร้าอารมณ์ดี ใส่อะไรก็ไร
นี่ใครอะตัวนี้ตัวอะไร
ตัวนี้เป็นตัวโกง ในตองเรื่อง
ชื่ออะไรว่านจีเหลียง
มิน ถ้าไม่ตั้งตัวเลย มาพบมาพูดคุย ให้รู้เรื่อง ระหว่างเราสามคน
ไป
เฮ้ย หนังลุงหายอีกแล้ว พี่บ่าว เห็นหนังลุงไหม
แรกต่อไป อ้ออ้ออ้อ
อะไรวะ
รีบ รีบแสดง รีบแสดงรีบแสดง จากต่อไป พบกับตัว นั่ง ไม่ต้องเรื่อง
ไม่ได้ตั้งตัวเมื่อกี้เสียงดังโอ้ย
แผลจังเลยอ่ะ
โอ้ยเห็นหนังลุงไหม
เห็น
หนังลุงอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะหนังลุงอะ
อยู่ที่หลักอ่ะ เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มให้นะคะกับคุณผู้ชมที่รักของเราพรุ่งนี้ก็ยังมีความฮามาฝากเรื่องอะไรพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะเป็นมุกมุกโอ้โหมุกมันมีเพียบเลยเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคัดสรรมาให้เดี๋ยวไปเปิดกระสอบดูก่อน
ออกมาเป็นงูเหลือมอะไรอ่ะ ใช่สิ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะกับก่อนบ่ายสรรหา
หันษาสงกรานต์
เดี๋ยวนะสรรหาอะไร หันษา เอาใหม่พบกันพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะกับก่อนบ่ายสรรหา
หันษาสงกรานต์
สวัสดีค่ะ อะไรสรรหา อย่ามีสติสิ
สรรหามุกมาให้ไงสรรหามุกมาให้คุณผู้ชม
ตาลอย
ขออนุญาตค่ะ
ลักษณะเนี้ยเมามาใช่ไหม
ใคร
พวกคุณสองคนเนี่ย
ใครเมา
พวกคุณไง
ไม่ได้เมา
ไม่เมาแล้วทำไมดูเซเซ
เบาหวานขึ้น
ฮะ ทำไมไม่พักผ่อนอยู่บ้าน
ถามสักนิดนึงค่ะกิจกรรมยามว่างเนี่ยคุณมะปางชอบทำอะไรคะ
ไม่ทำเลยค่ะ
เอ้าทำไมไม่ทำล่ะคะ
เพราะว่าถ้าทำมะปรางก็จะไม่ว่างค่ะ
ขอจับมือ
มืออยู่บนนี้